เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตนั้นฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อคุณกวาง AB Normal นักร้องดังเนี่ยได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับนักแสดงสาวช่องดังอย่างคุณเพลง ภตภร และหากใครจำได้นะคะ เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยทางด้านของคุณกวาง AB Normal นะคะนั้นก็เพิ่งได้เลิกลากับอดีตแฟนสาวอย่างคุณน้ำหวานไป ซึ่งก็เป็นการจบที่ไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่ แต่งานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าคุณกวาง AB Normal เนี่ยได้เปิดตัวรักครั้งใหม่แล้ว ซึ่งทางด้านของนางเอกดังนะคะ อย่างคุณมะนาว ศรศิลป์เนี่ยนั้นก็ถึงกับอดใจไม่ไหวค่ะ รีบเข้ามาคอมเมนต์คุณกวาง AB Normal ทันทีหลังเปิดตัว จากกรณีที่วันนี้นะคะ ทางด้านของคุณกวาง AB Normal ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าหัวใจเนี่ยจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขานั้นนะคะได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับคุณเพลง ภตภร พร้อมได้มีการระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าแหมเล่นตัวเองก่อนเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อยท่ามกลางเพื่อนร่วมวงการนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาของสาวเพลงกันมาบ้าง โดยงานนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับสาวเพลง ซึ่งคุณเพลงนะคะเป็นอดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดค่ะ และก็ยังเป็นลูกสาวคนเดียวของนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างคุณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์อีกด้วยและล่าสุดนะคะทางด้านของนางเอกชื่อดังค่ะอย่างคุณมะนาว ศรศิลป์เนี่ยนั้นก็ถึงกับอดใจไม่ไหวรีบเข้ามาคอมเมนต์คุณกวาง AB Normal ทันทีนะคะหลังเปิดตัวรักใหม่โดยหลายคนนะคะอาจจะไม่ทราบว่าคุณมะนาว ศรศิลป์เนี่ยนั้นเป็นน้องสาวคนสนิทของคุณเพลง ภตภรโดยทางด้านคุณเพลงนะคะนั้นก็มักจะโพสต์ภาพขณะไปไหนมาไหนเนี่ยกับสาวมะนาวอยู่บ่อยๆค่ะซึ่งหลังจากที่คุณกวางนะคะได้เปิดตัวว่ากำลังปลูกต้นรักกับสาวเพลงงานนี้คุณมะนาว ศรศิลป์ค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าโอเคเลยค่ะพร้อมกับอีโมจิรูปมือที่ทำท่าโอเคอีกด้วยท่ามกลางคนบันเทิงนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่นหนุ่มแท็กภรัณยูค่ะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆคำเดียวค่ะว่าค่ะขณะที่พิธีกรรุ่นใหญ่อย่างคุณหนูแหม่มสุริวิภานะคะก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันค่ะโดยคอมเมนต์ยินดีด้วยอีโมจิรูปหัวใจอีกด้วยค่ะ